สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสถานีพ่อบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในวัด บริวัดสันติวนาราม พุทธอุทยานบ้านเชียงแล้วนะครับ วัดนี้จะอยู่ใกล้ๆกับ อุทยานแห่งชาติบ้านเชียงนะครับเนี่ยครับ เข้ามาในวัดก็จะมีเนี่ยมีลานจอดรถอะไรสวยงามเลยนะครับ เป็นระเบียบมากนะครับ คราวนี้ผมที่ผมเข้ามาเนี่ยเพราะว่า เห็นป้ายบอกว่าจะมีพระอุโบสถเป็นพระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำนะผมก็เลยถือโอกาส เข้ามาเยี่ยมชมซะเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูให้ทั่วนะครับ เพราะว่าผมก็มีธุระค่อนข้างจะด่วนแต่ว่าก็ จะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ ครอบคลุมให้มากสุดนะครับ อาจจะเห็นบรรยากาศเด็กๆนะฮะ ที่วัดก็จะเป็นศูนย์ ปฏิบัติธรรมของเยาวชนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ บรรยากาศภายในวัดก็ต้องบอกว่าร่มรื่นมากเลยนะครับบริเวณก็ใช้คำว่า มโหฬารเลยนะครับ กว้างขวางมีเนี่ยครับ ตรงนี้นะฮะซ้ายมือผมนะครับต่อหน้านี่นะครับ ก็คือ พระโอสถดอกบัวกลางน้ำนะครับ เป็นไฮไลท์ของวัดนะครับ แล้วก็ส่วนของอาคารศาสนจักรก็จะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ผมคงไม่ได้เดินไปเพราะว่าอาจจะไกลนะครับ แล้วก็ ด้านหลังผมจะเป็น คล้ายๆกับว่าที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเดี๋ยวผมไปดูแวะๆไปดูสักหน่อยแล้วกันนะครับเห็นไหมบรรยากาศก็สวยงามนะครับ นี่ครับ เด็กๆมาเยอะเลยนะฮะน่าจะมาทัศนศึกษากัน แล้วก็น่าจะมาเป็นที่พักผ่อนได้ด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลารวมใจตะเคียนทองนะฮะ เนี่ยฮะเด็กๆกำลังขัดกันใหญ่เลยนะครับไม่รู้เห็นอะไรป่ะเนาะ นี่วิจารณ์กันใหญ่เลย เจอเลขไหมเจอเลขไหม
เจอค่ะหนึ่งสี่
อ๋อว่าหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่ นี่ครับศาลารวมใจตะเคียนทองนะครับ นี่ครับร่องรอยแป้งนะร่องรอยแห่งความเชื่อนะครับ
รอยแป้งเขาออกมาหา
นี่มีไกด์ตัวเล็กด้วย ในบริวัดก็จะมีแปลงเกษตรสาธิตอย่างนี้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะมีสะออนแปลงสัตว์แปลงนาสาธิตวัดวัดสันติวนารามนะครับมี มีกวางมีวัวนะครับเป็นวัดกึ่งๆกับสถานที่ทัศนศึกษานะฮะ สำหรับท่านใดแวะเวียนมาเที่ยวบ้านเชียงนะฮะก็แวะเข้ามาดูนะครับก็เป็นวัดที่สงบสงบไหมก็ไม่สงบเท่าไหร่นะเพราะเด็กเยอะนะครับแต่ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าแวะเวียนนะครับ สำหรับคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วยังไงก็พบกันอีกทีก็คลิปหน้านะครับ ขอทิ้งท้ายด้วยภาพวัวกับกวางนะครับ สวัสดีครับ